สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนเซนต์โยเซฟศรีเพชรบูรณ์ โรงเรียนเซนต์โยเซฟศรีเพชรบูรณ์ เป็นโรงเรียนหนึ่งในเครือของคณะภคินีเซนต์ปอลเดอชาร์ตแห่งประเทศไทย ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ หมู่ สิบ ตำบลชอนไพร อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน เป็นโรงเรียนสหศึกษา รับนักเรียนประจำและไปกลับ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถึงปัจจุบัน รวมเวลาได้ สี่สิบสอง ปี โรงเรียนมีอาคารเรียนสี่หลังได้แก่ อาคารเซนต์โยเซฟ อาคารเซนต์ปอน อาคารมารีมีโช อาคารมารีอานเดอตียี ปรัชญา มนุษย์ที่มีคุณภาพ คือมนุษย์ที่มีคุณธรรมและความรู้ คติพจน์ ศึกษาดี มีวินัย ใจเมตตา ใฝ่หาคุณธรรม เลิศล้ำการงาน อัตลักษณ์นักเรียน ซื่อตรง เรียบง่าย การงาน รักเมตตา กตัญญูรู้คุณ เอกลักษณ์โรงเรียน มารยาทงาม ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนมีระบบบริหารจัดการโดยมุ่งเน้นการกระจายอำนาจ โดยแบ่งโครงสร้างการบริหารงานออกเป็น เจ็ด ฝ่าย และ หนึ่ง แผนก ดังนี้ ฝ่ายบริหารจัดการ ฝ่ายวิชาการ ฝ่ายบุคลากร ฝ่ายกิจการนักเรียน ฝ่ายทรัพยากร ฝ่ายอภิบาล ฝ่ายมาตรฐานคุณภาพ และแผนกปฐมวัย และได้นำรูปแบบการบริหารงาน Deming Cycle มาใช้ โดยบุคลากรทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการกำหนดมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียน การจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา Plan ดำเนินงานตามแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา ดู มีการประเมินคุณภาพภายในตามมาตรฐานการศึกษา เช็ค จัดให้มีการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง Action โดย ประชุมคณะกรรมการประกันคุณภาพภายในอย่างน้อยภาคเรียนละ สาม ครั้ง ตรวจติดตามคุณภาพภายในโรงเรียนตามคู่มือการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา ตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน sjs ภาคเรียนละ หนึ่ง ครั้ง จัดทำรายงานการประเมินตนเอง ซา ให้เสร็จสิ้นภายในเดือนมีนาคมของทุกปี นำเสนอรายงานการประเมินต่อคณะผู้บริหาร และคณะกรรมการบริหารโรงเรียนเพื่อพิจารณาอนุมัติ เผยแพร่รายงานการประเมินตนเองแก่นักเรียน ครู ผู้ปกครองและชุมชน นำผลการประเมินตนเองมาวางแผนพัฒนาแก้ไขในระดับแผนงานของทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในปีการศึกษาต่อไป ผลการดำเนินงานด้านการบริหารจัดการทำให้โรงเรียนได้รับรางวัลอันทรงเกียรติดังนี้ รางวัลสถานศึกษาพระราชทาน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ได้รับรางวัลโรงเรียนพระราชทาน ระดับประถมศึกษาขนาดกลาง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้รับรางวัลโรงเรียนพระราชทาน ระดับมัธยมศึกษาขนาดกลาง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้รับรางวัลโรงเรียนพระราชทาน ระดับก่อนประถมศึกษาขนาดกลาง รางวัลนักเรียนพระราชทาน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เด็กชายอัดอรุณรัตนพงศ์ ได้รับรางวัลนักเรียนพระราชทาน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เด็กหญิงชนนิการบุญเรือง ได้รับรางวัลนักเรียนพระราชทาน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เด็กหญิงพิมรวีเมฆพัฒน์ ได้รับรางวัลนักเรียนพระราชทาน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นางสาวณัฐพรบุญพาเกิด ได้รับรางวัลนักเรียนพระราชทาน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เด็กหญิงทรัพย์เจริญนนท์ภักดี ได้รับรางวัลนักเรียนพระราชทาน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นายอัครวัฒน์แสงสุวรรณ ได้รับรางวัลนักเรียนพระราชทาน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ เด็กหญิงเพชรชมพูชมพูเพชร ได้รับรางวัลนักเรียนพระราชทาน ระดับประถมศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้รับเกียรติบัตรเป็นโรงเรียนเอกชน ประเภทสามัญศึกษา ที่มีคุณภาพสู่มาตรฐานสากล ระดับดีมาก ระหว่างปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน สวัสดีค่ะ